เดี๋ยวจะทำอะไรกันต่อดูกันนะครับว่าเพื่อเป็นไอเดียให้เพื่อนๆเอาไปใช้งานกันลุงตุ้มไม่เคยทำครั้งแรกนะครับจะออกมาเป็นยังไงไม่รู้ นะฮะทำครั้งแรกเลยจริงๆ สวัสดีครับ ลุงตุ้มสวนเกษตรอินทรีย์ครับ วันนี้ ถือโอกาสมาทำคลิปง่ายๆสักคลิปหนึ่งนะครับเพราะว่า จะระบายของที่อยู่ใน สต็อก ระบายไม้ ที่สั่งมาชนิดไม่ใสมา เป็นไม้ลังนะครับเป็นไม้สนนอก เพื่อเอามาใช้งานนะครับก็วันนี้จะทำเป็น ซิงค์ล้างจานนะครับไปซื้อซิงค์สำเร็จรูปมานะฮะซิงค์ล้างจานของ ซื้อมาจากรู้สึกว่าวันนั้นไปไทยวัสดุมาครับแล้วก็ได้ซิงค์ล้างจานมาชุดหนึ่ง ครับ ซิงค์เปล่าๆไม่มีอะไรแถมเลย ไม่มีชุดอะไรเลย มีแต่ซิงค์ แต่เขาบอกว่ามีของแถมมาด้วยนะ ไม่แน่ใจว่า จริงๆมันก็ต้องอยู่ลังเดียวกัน เนี่ยมีเท่านี้จริงๆเดี๋ยวเราก็ต้องมาซื้อชุด สะดือมันแล้วก็ก๊อกน้ำใส่นะฮะเดี๋ยวเราก็ดีไซน์ตามแบบที่เราจะใช้งานแล้วกันเอาเป็นไม้สนนะครับไม้สนไม้เก่าไม้ลัง เดี๋ยวจะทำอะไรกันต่อดูกันนะครับว่าเพื่อเป็นไอเดียให้เพื่อนๆเอาไปใช้งานกันลุงตุ้มไม่เคยทำครั้งแรกนะครับจะออกมาเป็นยังไงไม่รู้ นะฮะทำครั้งแรกเลยจริงๆ เป็นรูเยอะแยะเลยครับ แต่จริงๆอ่ะเวลาซื้อไม้อ่ะนะครับ เราซื้อไม้ใหม่เลยไม้ที่เขาไม้อบแล้วก็รีดมาจากนอกนะครับราคา ไม่ได้แตกต่างกับไม้เก่านะครับลองเช็คข้อมูลดู ผมลองสั่งมาละ ไม้เก่า คุณจะได้อย่างเงี้ยมีรู ตะปูนะครับบางทีก็เสี่ยงด้วยแต่ถ้าเกิดไม้เก่าแนะนำนะครับว่าถ้าซื้อชนิดที่ใสแล้วถ้าจะซื้อนะครับ เพราะว่าพอเขาใสเนี่ยเขาเจอตะปูมันก็โดนเครื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเรา นะถ้าเกิดเราไม่ใส มาเจอตะปู เสร็จนะฮะใบมีดหลายตังค์นะครับใบ เครื่องรีดเนี่ย หลายตังค์ไปโดนตะปูเข้าอ่ะไม่คุ้มครับก็เลย แนะนำนะครับว่าถ้าจะซื้อไม้อย่างเงี้ยกำหนดขนาดได้เลย ขนาดที่เราต้องการเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น ไซส์ที่เขามีอยู่9เซน9เซนความ หนา 1.5 เซน 1.4 เซน เราสั่งไม้ใหม่เนี่ยไม่แพงนะครับโดยถั่วเฉลี่ยละความยาวมันได้ด้วย2เมตร40เซนถึง3เมตรนะครับแต่พวกนี้เรากำหนดไซส์บางทีไซส์มันก็มีเมตร12เซนเมตร50เมตร49เซน ซึ่งเสียเศษมากกว่าแล้วก็แพงกว่าด้วย แนะนำกันนะครับว่า เอาไม้ใหม่ดีกว่า นี่ผมตุ้มก็ระบายไม้เก่าทิ้งไปก่อนแล้วกัน เนี่ยอย่างตัวเนี้ยได้148เซน มันกักกักมันทำอะไรไม่ได้ครับ อ่ะเดี๋ยวตัดกัน พอเราตัดไม้โครงเพื่อครบแล้วเนี่ยตามจำนวนที่เราต้องการนะครับตัวยาว4ตัว แล้วก็ตัวที่เป็นขา ที่จะเป็นขาเนี่ย8ตัว8ตัว แล้วตัวด้านกว้าง4ตัว นะครับพอได้อย่างนี้แล้วส่วนไม้ที่เหลือเนี่ย เดี๋ยวเอาไว้แต่งนะครับไว้แต่งด้านข้างด้าน หลักมันก็คือเอาโครงให้ได้ก่อน เอาโครงเบื้องต้นให้ได้ก่อนนะครับ นะเดี๋ยวมาดูกันประกอบกัน นะครับ ไม้แต่ละอันมาก็ไม่เท่ากัน FC ที่ดูสวนงานสวนของลุงตุ้มนะครับดูงาน diy ด้วย นะครับ แล้วก็ FC ที่ดูงาน diy ก็อย่าลืมดูสวนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงตุ้ม เนี่ยตั้งโครงได้ละ เดี๋ยวเราจะเอาซิงค์วางนะครับเอาตรงไหนดี ตรงนี้ดีกว่าเนาะ ตรงนี้ ตรงนี้ก็รกเหลือเกิน เป๊ะครับ <laughs> ฟุก <laughs> เนี่ยฮะ ฟุกเลยอ่ะเดี๋ยวเราจัดการมันต่อเพราะว่า มันเอาตามความประสงค์ของการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเศษไม้เราก็เอามาใส่นี่ เอาตามความประสงค์ของการใช้งานเป๊ะเลยครับ ไม่มีอะไรผิดเพี้ยนเลย ฉากไม่ต้องดูกันนะครับไม่ต้องดูกัน แข็งแรงด้วย เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเรายึดน็อตต่อ เพราะว่าอันนี้แค่ยิงแม็กไว้ยิงตะปูไว้ นะบรรยากาศดีนะครับลุงตุ้มทำสวนไปด้วย มีนักท่องเที่ยว ล่องเรือผ่านด้วยลุงตุ้มอยู่ที่ริมตลาดน้ำ3วังครับ bye bye นักท่องเที่ยววันนี้เป็นวันเด็กฮะ เด็กอะไรเยอะนิดนึงมีนักท่องเที่ยวนั่งเรือผ่านนะครับ ไปละ อ่ะเดี๋ยวดูของลุงตุ้มกันต่อ FC จะบอกว่าลุงตุ้มซกมกนะลุงตุ้มเอาใช้งานจริงๆครับเนี่ยฮะ เดี๋ยวเราจะยิงตะปูเกลียวต่อ ให้มันได้ รูปร่างทุกอย่างให้เรียบร้อย เรา จะทำใช้งานอย่าไปคิดเยอะครับฉากเฉิกเนี่ย ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่บังเอิญมันได้อะ <laughs> แต่บังเอิญมันได้อะนะฮะ บังเอิญมันได้ก็เลย โชคดีไป เนี่ย เห็นไหม ไม่สนใจอะครับ ทำก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันข้างหน้า มัวแต่จ้องอยู่ไม่ลงมือทำมันก็ไม่จบอะครับ ได้ละ เหลืออันสุดท้ายจับใส่เลยครับ ไม่ต้องไปสนใจมัน เนี่ยแล้วมันก็ ใช้งานได้ เดี๋ยวเรายึดตะปูเกลียวอีกหน่อยก็จบละนะครับ อันที่เกินมา ฝั่งนี้ ไม่ได้อะไรมาทำเพื่อล็อกฉากเท่านั้นเอง นะทำเพื่อล็อกฉาก ฝั่งนี้ที่เกินมาเนี่ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราใช้เลื่อยตัดเอาข้างบนนี้นะครับ ข้างบนที่เกินมาเนี่ย คิดว่าเสร็จแล้ว ครับเดี๋ยวเราย้ายไปอยู่ตรงที่ที่มันสมควรจะอยู่ดีกว่า นะครับเดี๋ยวตามไปดูกัน ตรงนี้เหมาะไหม ตรงนี้เหมาะป่ะ น่าจะเหมาะนะครับ น่าจะเหมาะ หรือว่าอ่ะไม่ถูกใจเอาฝั่งนี้มา ท่อน้ำทิ้งจะได้ออกจากด้านขวาไปเลย โอเคไหมครับ มันอยู่ที่เราจะทำนะครับมันไม่ใช่อะไรเลยเนี่ยนะครับ มันอยู่ที่เราจะทำว่า ให้มันอยู่กับบริบทของพื้นที่ของเราให้มัน เหมาะสมกับการใช้งานของเรานี่นะครับลุงตุ้มไม่ได้อะไรมากมายเลย ใช้เวลาทำจริงๆไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครับทำไปก็ พักไปอะไรไปก็ไม่ได้อะไรเยอะแยะ นะมันก็เหมาะ นะอาจจะดูมืดๆไปหน่อย ตรงนี้เทพื้นใหม่ครับ เทพื้นเพื่อทำเป็นห้องครัว เพื่อนั่งอยู่ริมดูริมบรรยากาศของตลาดน้ำ3วังครับ เมื่อสักครู่เนี่ยที่เห็นในภาพนะครับที่เรือวิ่งผ่านเนี่ยผ่านตรงนี้แหละ ผ่านตรงสวนลุงตุ้มตรงนู้นเป็น shop นะครับตรงนู้นเป็น shop ที่ประกอบอยู่เมื่อสักครู่นี้แล้วก็ย้ายมาอยู่ตรงเนี้ยข้างกอไผ่ เนี่ย แล้วในห้องนี้จะต้องทำอะไรอีกหลายอย่างครับ นะฮะมันเป็นไม้อยู่ละมันก็ เอาไม้เก่าลุงตุ้มซื้อไปเยอะมากเลยล่ะใครขายให้เมื่อก่อนนี้ซื้อหมดเลย ก็เอามาทำ เพื่อเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆครับ อย่าเสียกำลังใจในการทำใครจะติใครจะว่าช่างเขาขอให้เราลงมือทำทุกอย่างมันจบ นะครับคนที่นั่งติเราว่าเราเขาไม่ทำหรอก เพราะฉะนั้นตัวเราต้องเป็นตัวเราแล้วเราก็ลงมือทำซะ ไม่มีปัญหาครับลุงตุ้มเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับขอบคุณครับ